ชนเผ่า Mursi ในเอธิโอเปีย ชนเผ่า Mursi เป็นชาติพันธุ์ surmic ในเอธิโอเปีย อาศัยอยู่ในเขตเดบับโอโมของภาคใต้ ชนเผ่า Mursi ผู้หญิงมักจะนิยมเจาะริมฝีปากล่าง และนำแผ่นไม้หรือแผ่นดินเหนียวใส่เข้าไป เพื่อขยายริมฝีปากให้กว้างขึ้น วัฒนธรรมนี้มีมาถึง สามหมื่น ปีแล้ว เมื่อเด็กสาวเริ่มโตเป็นวัยรุ่น พวกเธอก็จะเริ่มเจาะปาก และนำวัตถุยัดเข้าไป เพื่อไม่ให้แผลติดกัน และเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากสถิติใหญ่สุดกว้าง สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร แผ่นนี้เรียกว่า lipplate บ้านของชาว Mursi ก็จะทำจากฟางและก็กิ่งไม้มาขัดกัน เพื่อทำเป็นกระต๊อบเล็กๆ ได้อยู่อาศัยกัน ชาว Mursi จะทำอาชีพในการเลี้ยงปศุสัตว์ จึงต้องเคลื่อนย้ายบ้านอยู่บ่อยๆ